สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้กิตติมาสาวบ้านดอนก็จะมารีวิวควายตัวผู้อายุ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนี่แหละค่ะตัวนี้นะ สูงความสูงเนี่ยนะเอาไปวัดอีกนะความสูงนะ เอาไปวัดอีก อันนี้ชื่อว่าชื่อเหลื่อมมาสั่น ชื่อเหลื่อมสั่นพอละ ชื่อเหลื่อม ดำมิกลายชื่อเหลื่อมดิ ชื่อเหลื่อมชื่ออัน ชื่อแจ่ม ผิวดีและชื่อเหลื่อมเนาะ ชื่อเหลื่อม อันนี้ตัวที่3นะคะ ตัวที่3ตัวนี้ก็จะขายนะคะคลิปที่3ค่ะ คลิปที่2คลิปที่1คลิปที่2คลิปที่3ตัวที่3เอาไปอาบน้ำอีกบ่ตัวนี้ก็ดี เอาไปอาบน้ำอีก <laughs> ย่างตามก้นเจ้าของต้อยๆ <laughs> อาบน้ำให้สิคักแล้วไปอาบน้ำ ตัวนี้ชื่อเหลื่อมดิ เหลื่อมมองมองบ่ เหลื่อมมองมอง โอ้ล่ะโอ้
นี่ มันเปียกนี่
อาบน้ำหายแล้วก็เหลือมองมองเลย ฮะ เหลือมองมองเลยดิ
ว่าถึงคนเกี่ยวมาผมก็คือ
บ่2 ปีปลาย
ออกมา
2 ปีปลายอันนี้ก็พร้อมขายนะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 65,000
ตัวนี้65,000พร้อมเปิดราคาแล้วค่ะ สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์พ่อจิตดอนทอยนะคะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะที่เบอร์ 0951892352 นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะที่เบอร์ 0951892352 อันนี้คลิปที่3ตัวที่3นะคะ2 ปีกว่าว่า สูงร้อยเท่าไหร่เนาะ
130 100เกือบ140นี่ล่ะ
เกือบพุ่นละติเกือบ140พุ่นละเนาะ ประมาณ135เนาะเพราะมันยังน้อยอยู่อายุ2ปีกว่าเนาะ2ปีกว่า สนใจก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์0951892352นะคะที่เบอร์พ่อจิตดอนทอยนะคะ อันนี้คือตัวที่3นะคะ พร้อมขายนะคะ อาบน้ำหายอู้อ่อนซ้อนคักหลาย มันชอบน้ำนะควายเนาะ
อืม
เย็นสบายแล้ว
จ่อยนะคุณบอกให้ไร มากับมาถึง คุณนั่ง
เขาใหญ่คือกันนะตัวนี้ก็เลย แต่รุ่นเขาใหญ่เลย มีแต่เขาใหญ่ๆ เปิดตัวแล้วชาย อายุ2ปีกว่าๆเกือบ3ตัวนั้น3กว่าตัวใหญ่นั้น4ไล่เลี่ยกันนะเป็นรุ่นเป็นรุ่นตามรุ่น สนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์0951892352นะคะ65,000ค่ะตัวนี้65,000ค่ะ เหลื่อมสันเพิ่นว่าซื้อเหลื่อมมาสัน เหลื่อมยิบๆพุ่นละเนาะ <laughs> เหลื่อมยิบๆพุ่นละติ อันนี้ อาบน้ำแล้วก็อยากเดินดงเดินไปเลยได้บัดนี้เย็นสบายแล้วเนาะอันนี้ ไปแล้ว ถ่ายทางหน้า โชว์เขา โชว์เขาหน่อย โชว์เขาหน่อย <laughs> เห็นนะขนาดเบิดขนาดเลยพอดีโอเคสวัสดีจ้า <laughs> เอาหมุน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  หมุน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  หมุนให้เบิ่ง ว่าซั่น สนใจทักมาได้ที่เบอร์พ่อจิตนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะที่เบอร์0951892352นะคะ
บ่คือเบิ่งนั้นแท้นั่น
ค่ะ อาบน้ำแล้วมีแต่ตัวดำๆมีแต่ตัวเดียมๆแต่ตัวดำๆดำเดียมเลยดูดิดูดิ ตัวนี้ก็ขายทั้ง มีทั้ง3คลิปนะคะถ่ายคลิป1คลิป2คลิป3อันนี้ชายละน้องมูนี่คลิปที่3ค่ะ ตัวนี้คลิปที่2ตัวนี้คลิปที่3แล้วก็มี3ตัวนะคะที่ขายนะคะเปิดราคาเรียบร้อยแล้วค่ะจะเอาราคาลงแล้วก็เอาเบอร์โทรลงในคลิปนะคะ ลูกชายล่ะ <laughs> ชายล่ะโอ้เขาใหญ่ นี่2 ปีกว่า นี่2 ปีกว่า เปิดราคาแล้วนะคะพร้อมขายนะคะได้ที่เบอร์ 0951892352 ค่ะอันนี้เพิ่นก็มีรถเกี่ยวข้าวกันค่ะ สนใจรถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 0951892352 มีรถเกี่ยวข้าวด้วยแล้วก็มีควายขายด้วย เปิดราคาแล้วนะคะที่ 65,000 ตัวนี้นะคะ สนใจก็ทักมาค่ะที่ดอนทอยค่ะตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ เวลากินหญ้า โอ้ อันนี้กินหญ้าเพิ่นก็ผู้ดี เอ็ดเอาบ่คะนี่ อันห้างหญ้านี่เอ็ดเอาบ่ โอ้ห้างหญ้าเล็กเด้อค่ะนี่ เด้ ห้างหญ้าเล็กผู้เด้อ กินแล้วไม่มีพังทลาย แน่นหนาถาวรเด้อค่ะ ห้างหญ้าเล็กเขา
อันนี้ห้างรถเกี่ยวข้าว
ตัวนี้ห้างรถเกี่ยวข้าว <laughs> แม่อีหลีผู้เด้ ตัวนี้ห้างอันห้างหญ้าเล็กตัวนี้เด้ เถอะ
ห้างยาง
ตัวนี้ห้างหญ้าเล็กตัวนี้ห้างโอ้โหโถห้างพุ่นน่ะ ตีนรถเกี่ยวข้าวเลยบาดนี้ ห้างเพิ่นโอ้โหโห คงทนถาวร <laughs> บ่มีพัง เขาสิดลงไป พอดี ตีนรถเกี่ยวข้าวห้างเพิ่นก็ดี พอดีพอดีพอดีโหโหโหอย่านะอย่านะคะ ถ่ายโชว์เฉยๆนะคะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0951892352 นะคะ ที่ดอนทอยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี ปังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า